จังหวัดสระบุรี จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในพิธี โครงการการพัฒนาฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำ เพื่อเป็นต้นแบบของการพัฒนาแหล่งน้ำของจังหวัดสระบุรี โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสระบุรี เข้าร่วมกิจกรรม ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสระบุรี จัดกิจกรรม ห้า สอ และส่งเสริมการออกกำลังกายให้บุคลากร ทุกวันพุธของสัปดาห์ ประชุมคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดสระบุรี ครั้งที่ หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเตรียมความพร้อมดำเนินโครงการที่ได้รับอนุมัติจำนวน สี่ โครงการ พิธีถวายราชสักการะ วันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนารายณ์มหาราช กิจกรรม จิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนารายณ์มหาราช นางอังคณาชิตติติ เป็นประธานในโครงการรับรองมาตรฐานการพัฒนาชุมชนจังหวัดสระบุรี ครั้งที่ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีผู้นำ ชุมชน กลุ่ม องค์กร เครือข่าย ผ่านมาตรฐาน สี่ ประเภท รวม หนึ่งร้อยสี่ เป้าหมาย การตรวจประเมินรางวัลเลิศรัฐ สาขาคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ สี่จุดศูนย์ ผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสระบุรี ส่งมอบรถยนต์ราชการ ทะเบียน กพ หกเก้าแปดสาม สระบุรี ให้โรงเรียนวัดภูแค เพื่อใช้ในกิจกรรมด้านการศึกษา สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสระบุรี ร่วมโครงการศึกษาดูงานติดตามการดำเนินงาน นโยบายสำคัญเร่งด่วนของรัฐบาล และข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรี ของสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี เพื่อหารือ วางแผน เตรียมความพร้อมตามนโยบาย นางอังคณาชิตติติ เป็นประธานในงานคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสระบุรี ร่วมเป็นวิทยากร การฝึกอบรม ไทยป้องกันชาติ โครงการ มอบทุนอุปการะ เด็กก่อนวัยเรียนแก่ครอบครัวยากจนและด้อยโอกาส ให้กับเด็กในอำเภอหนองโดน จำนวน หก ทุน ทุนละ สามพัน บาท รวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ประชุมเชิงปฏิบัติการส่งเสริมการสร้างรายได้ กิจกรรมอาหารปลอดภัยระดับจังหวัด เพื่อจัดทำแผนการพัฒนาและต่อยอดสำหรับส่งเสริม เชื่อมโยงช่องทางการตลาดอาหารปลอดภัย และบูรณาการความร่วมมือภาคีเครือข่าย ภาครัฐ และภาคเอกชน การประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับจังหวัดสระบุรี ครั้งที่ เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดสระบุรี ส่งชุมชนบ้านเขามัน ตำบลทับกวาง อำเภอแก่งคอย ประกวดหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่น ระดับกรมการพัฒนาชุมชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พิธีบรรพชาอุปสมบท เก้าร้อยสิบ รูป เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสระบุรี ขับเคลื่อนโครงการ พชสระบุรี ศรัทธาที่เดินได้ เพื่อพัฒนาทักษะ สมรรถนะ การทำงานให้กับเจ้าหน้าที่ในการขับเคลื่อนการพัฒนาชุมชน ให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสระบุรี ร่วมกิจกรรมประกอบด้วยการทำบุญตักบาตร การวางพานพุ่มเงินพุ่มทอง การจุดเทียนชัยถวายพระพร และการบำเพ็ญประโยชน์ สำนักงานพัฒนาชุมชน อำเภอ ทั้ง สิบสาม อำเภอ ดำเนินโครงการสนับสนุนอาชีพ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตครัวเรือน ด้อยโอกาส ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขอเชิญชวนสวมใส่ผ้าไทย ผ้าไทยใส่สนุก ตามมติครม.เพื่อสืบสาน อนุรักษ์ ศิลป์ผ้าถิ่นไทย ดำรงไว้ในแผ่นดิน